สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวฟาร์มประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator ยี่สิบสอง กับ Gameline Enterprise วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเตรียมหน้าดิน การเตรียมหน้าดินก่อนการปลูกผักทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ แล้วก็ ก็นะ ตามคำเรียกร้องที่คุณผู้ชมทางบ้านขอเข้ามาก็คืออยากจะให้ผมเนี่ย สอนวิธีการเตรียมหน้าดินก่อนการปลูกผักให้ดูหน่อยว่าทำยังไง Farming Simulator ยี่สิบสอง เขาจะมีระบบใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือ เขาจะมีวิธีการเตรียมหน้าดินเพิ่มเข้ามาด้วย การเตรียมหน้าดินก่อนการปลูกผัก มีประโยชน์ยังไง มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเราทำการเตรียมหน้าดินก่อนที่เราจะทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้พืชผักของเราได้ผลผลิตเยอะขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านมาดูก็คือในหน้ารายละเอียดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ดินของเรามันเป็นสีฟ้า เนี่ยครับที่ดินของเรามันเป็นสีฟ้า ที่ดินที่เป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้มีการทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมหน้าดินนะฮะ แล้วเรามาดูว่าหลังจากที่เราทำการเตรียมหน้าดินเสร็จ ที่ดินของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นแบบไหน อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมหน้าดินก่อนการปลูกผักก็คือ เอ่อ อยู่ในโหมดนี้ครับ อ่า โหมดนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนลูกกลิ้งอ่ะนะ เนี่ยๆๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนลูกกลิ้งอ่ะ เอาไว้ไถพื้นดิน ไอ้รถแทรกเตอร์คันนี้ออกตัวไม่ค่อยดีเลย นี่นะครับ ไถไปแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ หลังจากที่เราไถหน้าดินเสร็จปุ๊บ พื้นดินของเรามันก็จะเปลี่ยนสถานะจากพื้นที่สีฟ้า กลายมาเป็นพื้นที่สีแบบนี้นะครับ ก็คือ Seed Bed เมื่อที่ดินของเราขึ้นสถานะแบบนี้ ก็แสดงว่าเราได้ทำการไถปรับเตรียมหน้าดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำการปลูกผักหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป อุปกรณ์ที่ใช้ในการหว่านเมล็ดพันธุ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกผักก็อยู่ในโหมดนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็โหมดนี้ด้วย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกอะไร ถ้าเราจะปลูกข้าวโพด เราก็ต้องใช้เครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์เครื่องนี้ แต่ถ้าเราจะปลูกข้าว เราก็ต้องใช้เครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับ อย่าลืม การเลือกใช้อุปกรณ์การเกษตรแต่ละชิ้นเนี่ย เราต้องใช้ให้มันสัมพันธ์กับรถแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราใช้อุปกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ แต่เราใช้รถแทรกเตอร์คันเล็ก มันก็ทำงานไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย อุปกรณ์การเกษตรแต่ละชิ้นเขาก็จะบอกว่าเขาต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเครื่องนี้ครับ อุปกรณ์การเกษตรชิ้นนี้เขาต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ สามร้อย เอช พี เราก็มาดูว่ารถแทรกเตอร์คันไหนบ้างที่มีเครื่องยนต์สูงกว่า สามร้อย เอช พี เราก็ซื้อคันนั้นมาใช้ได้เลยครับ เอ่อ และที่สำคัญนะครับ รถแทรกเตอร์บางคัน เราก็สามารถตกแต่งอัปเกรดเครื่องยนต์ได้ด้วยอ่ะ แล้วก็ลืมบอกไป ก่อนที่เราจะทำการปลูกผัก เราต้องมาดูฤดูกาลด้วยนะครับว่ามันถึงฤดูกาลที่เราจะปลูกผักหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะปลูกข้าวสาลีใช่ไหม เราก็มาดูว่า เอ๊ะ มันถึงฤดูปลูกข้าวสาลีหรือยังนะ สีเขียวๆคือฤดูปลูก สีส้มๆคือฤดูเก็บเกี่ยวครับเอ่อ อันนี้จ้างคนงานแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ โอเค อ่า นะครับ อันนี้ผมจ้างคนงานให้มันทำ ทำงานนะครับ เนี่ยเอาละครับ จริงๆแล้วขั้นตอนการเตรียมดินก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เนี่ยครับ การเตรียมหน้าดินก็เราก็ใช้ไอ้ลูกกลิ้งนั่นน่ะมาไถบนหน้าดินนะครับ ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกผัก ซึ่งคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ว่าการปลูกผักแต่ละชนิดเนี่ยทำยังไง การปลูกข้าว การปลูกฝ้าย การปลูกข้าวโพด การปลูกมันฝรั่งนะครับ ทำยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเน้นตรงขั้นตอนการเตรียมหน้าดินมากกว่า นะครับ ส่วนขั้นตอนการปลูกผักเนี่ย ก็ ไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกัน ส่วนอันนี้เนี่ยผมจ้างคนงาน นะครับ ให้มันทำงานแทน วิธีการจ้างคนงานให้ทำงานแทนก็ให้เรากดตัว H นะครับ อ่า กดตัว H เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือจะกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้จากทางช่องของเราก็เชิญกด Subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ